สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ GaiGoRun <coughs> เสียงดูไม่มีพลังเลยวะ มันต้องเสียงอย่างนี้ วันนี้เราก็มาเล่น Volkath เล่นม้า ไม่ได้เล่นม้าหมายถึงเล่นตัวละครขี่ม้าไง ชนกับทาจินะ ตัวละครนอก meta ชนกับตัวละครนอก meta มาดูกันนี้ว่า เปิดเกมวันแรก พี่จะโหดหรือไม่ ไปดู ไป มีการดึง skill เล่นด้วย อ๋อ พอดีคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะ เอามาเล่าใหม่ แต่เป็นคลิปเมื่อ 2-3 วันก่อน วันนี้ไม่ค่อยมีเวลา เฮ้ย มาถึงจังหวะนี้เป็นไง เปิดก่อนเลย นี่มีโล่นะ ตีครบ3 stack จะได้โล่ แต่ทาจิมันดูดเลือดว่า เอ้ย โอ้โห จังหวะนี้ยังไง ยังไง เจ็บกว่า เจ็บกว่า เช็คดูนะว่าเขามี AQ เปล่า เขา flicker มานะ ก็จับตีปุ๊บ ปาดเปิดบัตรไปครับ จังหวะนี้ ก็แล่มไงน้อง ก็พี่มีปาด ต้นเกมยืนงัดได้ก็งัดไปก่อน ไม่ต้องห่วง เล่นวอลขาดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ตัวมันเก่งอยู่แล้ว เราก็แค่เล่นให้มันเก่งกว่าเดิม จังหวะนี้เห็นบนเป็นยังไง เอาเราเลี้ยวเก็บเอลสูไป ทีมไฟเขาไปออกข้างล่างกัน จังหวะนี้ป่าแท็กกลางอยู่ เราเห็นคีบกลางละ ขึ้นไปดักกลางเลย ไม่ใช่อะไรหรอก ไปแท็กกลาง นั่นรอเลี้ยวมาแล้ว เล่น ออฟเลนก็ แท็กกลางบ่อยๆนะ เล่นฟาร์มก็ แท็กบ่อยๆแล้ว เฮ้ย จับโอ้โห จับโดนด้วย ไปครึ่งหลอด ฟัดเวล4นะ ยังไงครับ จังหวะนี้ ปาดวืด <laughs> ขึ้นมา ฟาร์มดักไปนะ เห็นละทาจิโผล่ล่าง ก็ฟาร์มไป ฟาร์มไปก่อน จังหวะนี้ยังไงครับ ไม่ฟาร์มแล้วครับ เข้ามาเติมไฟครับ จับมือให้โดนครับ ขี่ม้าไล่ตามไปเลย ยังไง ยังไง เอาแหลมอย่างนี้ แหลมอย่างนี้ เอลสูยังไง เก็บเอลสูไปก่อนหนึ่ง ตามเพื่อนไว้นะ เฮ้ย รอเลี้ยว รอเลี้ยวจะตายไหม ตายเปล่า ตายเปล่า อื้อหือ ผิวเกิน double kill เป็นของบอลขา นี่ขนาดปรับมาแล้วเนี่ย ไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เก่งอยู่ดี แต่คนไม่ค่อยเล่นกัน ไม่รู้ทำไม แต่พี่เล่นก็โหดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ไก่หอนแต่เช้าเลย เฮ้ย ขันหรือเปล่า กลับบ้านไง ไม่ยอมกลับไง พอดีว่าอยากฟาร์ม ไง ฟาร์มไป ไม่กลับบ้านด้วย พอดีว่า รวยจัด ไม่กลับบ้าน มียืนวาร์ปด้วย <laughs> ไปเราไปต่อกันเลย เปิดอันติอย่างนี้ เห็นบัตอยู่บน ทาจิลงไปเติม ยังไง ยังไง ยังไงน้องบัตจะเล่นหรือเปล่า เวลเท่ากัน เล่นฟาร์มก็ต้องรวยนะ <coughs> เอาเฮ้ย ยังไง จังหวะนี้ยังไง แหลมอย่างนี้ก็แตกไปดิครับน้อง ออนสลอด 4 นาที 4 ตัวใน 4 นาที โหดเกิน ต้นซีซั่นต้องงี้นะ เดินไปก็เดินมา เจอทีมดีก็ดีนะ เจอทีมไม่ดีก็ ตามสภาพ วิ่งวน วิ่งวน อ้าว เอลสุแหลมแบบนี้ก็จัดหน่อยนะครับ ไปเลย ครึ่งหลอดเกือบตุย ถ้ามีอันตีเมื่อกี้ตายนะ บอกเลย อ้าว ปึ๊บ ปึ๊บ จับโดนครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ตีครับ เรียบร้อยฮะ มูลาดขึ้นมาเติม มูลาดตีบน เราก็จะไปเติมไฟ ยังไงครับ ยังไง เห็นเอลสูอยู่ข้างล่าง แต่เราไม่เอาเอลสู เราจะเอาน้องบัส สู้ขึ้นกลับบ้านไปแล้ว โคตรเสียดาย ตอนนี้ป้อมบนก็แตก ป้อมล่างก็แตก ชิวๆแล้วครับ เดินแก๊งได้สบายๆแล้ว อ้าว ยังไง ยังไงเปิดอันติไปเลยครับ ยังไงโอ้รวบ3แบบนี้ รวบ3แบบนี้ อุ๊ย โดนป้อมยิงไป2ทียังไม่ตาย แต่เลือดไม่เด้งเหมือนเมื่อก่อน กลับไปรีครับ จังหวะนี้
สัญญาณเน็ตปกติ
เอ้า เงียบทำไม <laughs> พูดกับตัวเอง เงียบทำไม ออกดาบตัดเลือดเสร็จออกลองกินนุ่นนะ เกมนี้ต้องออกตัดเลือด เพราะทาจีกับบัตเตอร์ไฟดูดเลือด เผื่อใครไม่รู้นะว่าทาจีดูดเลือด อ้าว อ้าว รอ อ้าว โอ้ย ไม่โดนว่ะ เปิดไหม เปิดอันตีไหม เปิดอันตีเปล่า ไม่เปิดครับ ไม่เปิดครับ กด XQ ลาดไม่ทัน <laughs> พี่บัสยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ เอาหรือเปล่าครับบัฟฟ้า <laughs> ไม่เอาขอละกัน รวยทำอะไรก็ได้ นี่ไงจับไปก่อนนะ เฮ้ย เปิดมาว่ะ ใส่สุดไง เจ้าม้าตัวน้อยนี่มันใส่สุดไง อ้าว อย่างนี้ ยังไงครับจังหวะนี้ เดินกลับมาหรือเปล่า ไม่มานะ หน้าที่มันก็มีไม่เยอะ เดินโซนๆให้เพื่อน เนี่ยกลับมากลาง จึ๊บ ปลามั่วๆก็จับโดนนะครับ ต่อไปก็ออกชิลออฟลอสนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกมนี้เน้นสายสโลว์
โจมตี
เพราะเรามี damage 2ชิ้นนะ จริงๆออกโอมิอาร์มก็ได้นะ แต่ออก damage ล้วนเกินก็ไม่ดี นั่นกดผนึกขยันกดผนึกใส่หัวเหลือเกิน ย้อนก็วิ่งตามมา พอดูจาก minimap แล้วปลอดภัยนะ skill 2แรงมากหลังจากโดดลงมา
ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
combo ต้องแม่นหน่อย ยังไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไหมจังหวะนี้ โอ้ยเกือบดาบดักแล้วนะ ได้ในเพจมาแล้ว เนี่ย คนอื่นทำไมไม่ชอบเหยียบแท็บกันอะ เจอก็เหยียบหน่อยก็ได้ ถือว่าขอร้อง เข้าใจเปล่า ไม่ชอบเหยียบกันอะ ไอ้เล้งไดคอม อย่างชอบคอนต้นๆก็อย่างชอบ เฮ้ย เฮ้ย เข้าได้3อย่างนี้ เรียบร้อยครับ ตายไป1เอลสูยังไง ยังไงฮีน่า ยังไง ยังไง ปามือวืดนะ ก็แตกไปเลยครับ โดนชัตดาวน์
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มากลับมาแล้ว พี่กลับมาแล้วไอ้น้อง
ได้นะ
จังหวะนี้ ยอนโซโล่เอลสูอะ เอาเรื่อง โอ้ไม่กลับบ้านด้วย ตามต่อด้วย โอ้ แครี่ก็ตึงเกิน กลัวอิลูเมียอันตีแล้วเกิน ดัก ดัก ใครเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า เฮ้ย มีบัตรมาวะ เฮ้ย ใครคือผู้โชคดีครับ ไม่มี เขาดันล่างกันอยู่ ดันบนด้วย เราก็ดันกลางต่อเลยละกัน เอามูลาดเข้าไปคนเดียวอีกแล้ว วิ่งติดคือเป็นเหตุนะครับ หลบได้หมดเลย <laughs> เปิดอันติครับจังหวะนี้ เปิดอันติไป เข้าสุดไง พี่มันเข้าสุดไงน้อง ตายคาบ้านเลย อ้าว อ้าว ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอลสู ยา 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 <laughs> เอลสูเดินหนีไปแล้ว กลับบ้าน กลับ ไม่กลับครับ จบบ้านแล้วจังหวะนี้ โหดเกิน ทีมก็โหด พี่ก็โหด ไก่ขันแต่เช้า ธรรมดานะครับตอนเช้า เสียงอาจจะแบบ ตื้อๆหน่อยนะ พอดีเพิ่งตื่นแล้วมาอัดคลิปให้ เพื่อนๆครับ พวกเองนั่นแหละ ดูนะ พูดง่ายๆ อุ้ย MVP อะครับ น้องๆ โหดเกิน MVP น้องๆเขาพูดเยอะแล้ว ต้องบอกว่า MVP อะครับ พี่ๆ โอ้โห ค่าพลังบวก148เอาเรื่อง กดไลค์จะไป report เพื่อนซะละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม GaiGoRuN นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คนดู1คนก็จะทำ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไปละ บุยบุย เดี๋ยวเจอกัน